คนขายเลยจะไม่ได้ตังค์นะคะพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
เอ้ยนี่แหละคนแก่นี่ก็เลยโอ้ก่อนเมื่อวานก่อนเลย
ช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผมนะ มีข่าวด่วนข่าวใหญ่ข่าวดี
ขอบคุณนะคะ
อยู่ที่ร้านผ้าป้าคำใสนะ
ข่าวยินดีกับน้องปุ๊ไง
ข่าวดีข่าวเด่นข่าวโอ้โห แบบว่า
แม่มานี่
อ่ะโชคแม่คำใสด้วย
การทำคลิปนะแม่อย่าถืออย่างนี้แม่ตั้งไว้จะได้เห็นตัวแม่ด้วย
อ๋อแม่กันเน้ถ่ายพื้นดิน
เอามันมันกล้องหลังกล้องหน้าลูก
อ้าวกล้องง่ายอีกแล้ว
เออกล้องหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด
ไม่ถ่ายท้องฟ้าก็ถ่ายพื้นดินแหละป้าคำใสเนี่ย
เออใช่ใช่
มันกว่าเขาถือหวยคนได้พ่อ
ยิ่งกว่าถูกหวย
ว่าหวยเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีโอ้โห
มันแบบว่าหนูไม่ได้อะไรเลย หนูดีใจ
ครับ
เอานี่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 ตั้งอย่าง
กับพี่ๆกับแม่ๆเขาหนู
ครับ
นี้ลูก
ก็อาจจะ
ปุ๊ไม่ได้เนาะปุ๊ไม่ได้ก็ไม่ไปละ
เอาเมื่อเอาจะเล่าเรื่องราวเดี๋ยวเอฟ
เออเอา
ซี เสร็จเมื่อวานก็คือว่า
อืม
แม่คำใสน่ะเรียกทุกคนว่า
อืม
เออ
มีผู้ใหญ่ใจดีจะอ่าอุดอุดหนุนเอ่อเสื้อผ้าแม่คำใสให้
ให้ หลาน
ครับ
ยูทูบเบอร์
ครับ
อ่ามาทุกคน
ครับ
อ่าอ่าปุ๊ก็ยูทูบเบอร์เนาะอ่า
อืม
ปุ๊ก็มาถ่ายคลิป
ครับ
และแม่ก็อ่านรายชื่ออ่าก็มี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 
อืม
อ้าว คนสุดท้ายอ้าว
ปุ๊ไม่มี
ไอไอคำอุทานของนางโอ้
อืม
ไม่มีชื่อเรา
อืม
พอดีเมื่อวานจะออกไปคำชะโนดกับลุงอนุวัฒน์
อ่าไปกับพี่อนุวัฒน์
อ่าลุงอนุวัฒน์มาพอดี
มายืนรอมามาจอดรถรอหน้าร้านพอดี เนี่ย
อ่า
รอรอเลย
จอดรอตรงนี้อืม
ใช่ลุงอนุวัฒน์ออกมาจอดรอพอดี
ครับ
น้องปุ๊ก็เลยอุทานขึ้นมาว่า
ขอเองก็แล้วกันนะ
โอ้ไม่มีปุ๊
เริ่มใหม่
จ้าจ้า
ไม่มีปุ๊
อืม
เอองั้นปุ๊ไปแล้วกันเราบอกว่าอ่ะเลือกเลือกเลือกสวยๆทุกตัว
อืม อืม
แล้วก็อ่าเผื่อด้วยนะ เผื่อด้วยนะ เสียงอ่ะอาจจะเข้ากล้องทุกคน ก็เลยมีว่าอ้าวก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลาย ๆ ช่องว่าทำไมน้องปุ๊ไม่ได้ แต่ก็ขอขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
อย่างแรกเลย
อ่าขอขอขอบคุณ
อย่างแรกเลยขอบคุณที่เป็นห่วง
ขอขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงที่ว่าทำไมน้องปุ๊ถึงไม่ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกเป็นห่วงทุก อ่าทุกคนทุกท่านนะคะแม่แม่ป้าป้านะนะอาพี่พี่ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ แต่น้องปุ๊ไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรเลย คือน้องปุ๊ไม่ได้คิดอะไรล่ะ
อืม แล้วก็
น้องปุ๊ไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ
คือไม่อยากให้ไปคอมเมนต์ดราม่าเนาะ
โอ้ย ใช่ใช่ก็คือแบบ
ในช่องต่าง
เราเห็นก็คือแบบ มีอะไรเราก็ดีใจร่วมกันอยู่แล้ว
ๆอืม ครับ
มีอะไรเราก็ดีใจร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญเมื่อวานนี้ก็จะออกไปธุระด้วย
ครับ
ก็เลยเอออ๋ออ๋อไม่มีชื่อเออโอเคนั้นหนูไปแล้วนะแค่นี้
อืม
เออปุ๊
ครับ
หนูไปแค่นะแค่
ก็พูดอย่างนั้นแหละ
อืมครับ
นี้ก็เลยไม่ได้อะไร
มามาเลือกเสื้อผ้ากัน
เนี่ยค่ะ
อ่ะ
ก็
โอเค
นี่แหละ
ล่าสุดได้จากใครยังไง
อ่า สองตัวได้จากคุณอ่าวารีนะคะสองตัวน่ะ
ปุ๊หานันป้าคำใส กล้องหน้าหมุนเลยหมุนกล้อง
มา มาจากคุณวาลี แล้วก็ท่านที่สองนะคะ ท่านที่สองก็คือคุณแจ๋วนะคะ
ครับ คุณแจ๋ว
คุณแจ๋วบอกว่าสามตัวน่ะ
สามตัว
เลือกอะไรก็ได้คือราคาไม่เกี่ยง
ครับ ครับ
เลือกแล้วเดี๋ยวจะจ่าย
อืม
อีกหนึ่งตัวก็คือพี่ติ๋วกัลยาแสงอำยวน
เออ
พี่ติ๋วผ่านมาจากทางไหน
แอดลอม
อ๋อผ่านแอดลอมาพี่ติ๋วกัลยา
เออไอ้ลอม เออ แล้วสามสามเจ้าเนาะ
สามสาม
สามผู้ใหญ่
สามผู้ใหญ่ใจดีรวมเป็นหกตัวอ่ะปุ๊เลือกเลย
อ่ะปุ๊ไปเลือกเลย จะได้รู้ว่าปุ๊จะเอาตัวไหน
ปุ๊มาเลยทั้งหมด
ให้เวลาเลือกสี่นาทีครึ่ง
ชิ้น
เอา
ทั้งหมดมันกี่ตัว
อ่ะพี่ลองเข้าไปก่อน
หกชิ้น
ชิ้นอันนี้ของของที่
พี่ลองไปข้างในเลยเพราะว่า
เลือก
เออมันจะได้ใกล้ๆ
ผ้าไหม
โอ้ผ้าถุงผ้าไหมนะ
เออผ้าผ้าไหมอะไรนะที่ไปวัดไปวาผ้าไหมฟอกเออไหมฟอกนุ่มๆแล้วก็ใส่ทับด้วย
อันไหนกะคะแนนใส่ได้
เออใส่
จริงเดี๋ยวโชว์ก่อน
แบบที่พี่ลอมใส่สวยนะเนี่ย
เนี่ยสวยนะจะบอกให้
นะคะ
หมุนสิพี่ลอมหมุนเป็นนางแบบหมุนหมุน
คือคนใส่อาจจะไม่สวยแต่แบบกางเกงเขาสวยนะคะนี่
หมุน เอียงซ้ายเอียงซ้ายโชว์เชฟโชว์เชฟ
ที่เอาตรงนี้เพราะว่าเพราะว่ามันมีสีอันนี้ตัดนิดๆนะคะ
แบบนี้ก็ได้หรือ
แบบมันดูโอเคนะเห็นไหม
เออนั่นแหละ
อันนี้จากร้านแม่คำใสนะคะ
ก็ได้หรือแบบนั้นก็ได้ที่เขาเลือกสรรแล้ว
อืม
อันนี้โชว์โชว์ว่าร้านแม่คำใสมีของดีของสวย
ครับ
หนูเอาไล่หนูบอกค่ะ หนูเอาไปแล้วนะคะ คุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ใส่แบบขาแบบนี้ได้ไหมสบายๆบ้างก็ได้เนี่ย
อืม
ก็เลือกเอาที่มัน
ลองใส่ดู
ได้อยู่เด้
มันได้หกตัว
สวย
ใส่ได้อยู่
เราเราเอาแบบที่ว่าเราใส่ไปวัดไม่มันคงคงหัวเข่าแบบนี้กว่า
ปุ๊เลือกจะบอกปุ๊เป็นคน
อืม เอาทุกแบบหกตัวได้ทุกแบบเลย
อ่าพ่อใหญ่ปุ๊บ เลือกเลือกปุ๊ฟังคนอ้วนๆคือเลือกที่สีเข้มๆสีเข้มๆแล้วก็ให้ลายเล็กๆดอกเล็กๆมันจะได้พราง
ได้ทุกแบบ นะเออ
อืม
ความอ้วน เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ ได้
อ่าหกตัวเนี่ยก็เลือกได้ทุกแบบเลยจะชอบแบบสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนกระโปรง
จะเอาแบบนี้แบบนี้
อย่าอย่าเอาสีอ่อนปุ๊
กางเกง
จะหลวมจะ
อย่าเอาสีอ่อน
เอ้หนูคือได้หลายกว่าโมแท
ไอ้ตัวนี้ก็สวยนะปุ๊
้
นุ่งกระโปรงได้ไหมตัวนี้ก็สวยนะปุ๊
นะก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วก็พี่เสือพูดในไลฟ์สดไปเมื่อเช้าแล้วนะ
แต่ว่า
นะไม่อยากให้นะไปพิมพ์คอมเมนต์นะฮะ
หาเลยกางเกงเออแบบนี้ก็จะสวย
ที่ไม่เหมาะสมนะต่อผู้ใหญ่ใจดีนะบางครั้งเนี่ยนะก็มีหลงมีลืมมีหลุดมี
อ่าเขาก็
นะอะไรกันบ้างเนาะนะฮะ
ไปทำงานไงนานอันนี้ก็สวยนะปุ๊
เอฟ ซีเขาก็มีแต่หวังดีนี่แหละก็อยู่ที่ว่ามีใครบ้างเราก็ต้องบอก
ครับ
สวยเนาะ
เขาบางทีเขาลืมไง อันนี้ก็ได้
แบบนี้ไม่ชอบเนาะ
อันนี้ก็โอเค
อันนี้มันจะคะ ว่ามัน
ที่ลองดูสีอ่อน
เออสีอันนี้สีฟ้าเหนือฟ้า ได้ไหม ได้ นี่มันสีอ่อนๆใส่กับเสื้อขาวตัวนี้ ถ้าชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นเด้อ
เออเอาที่เอาที่ตัวเราชอบแหละง่ายดี
เออที่เราชอบ นี่มันมีเยอะอยู่นี่ มันก็เข้ากันนะ มันเล็ก
ได้สักตัวหรือยังเนี่ย
ใช่ไหมสองตัว
กองไว้ได้ไงเขาเลือกเออ
เอาล่ะ อ่าสมมติว่าเราไปวัดเนี่ยเรานั่งพับเพียบเออต้องดูว่าลองลุกนั่งดูแล้วโอเค
ลุก ลุกนั่งสบายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบตัวไหนก็ให้เอาตัวนั้น
ไหม
แต่
เสื้อ
ก็
กระโปรงก็
เสื้อเนี่ย
สวยดี
สวยนะ
เสื้อก็ได้ปะ
เสื้อก็ได้อะไรก็ได้ในนี้น่ะได้หมด
ไม่จำกัดราคาไม่จำกัดรูปแบบ
สบายก็ ก็เปิดไฟเขียวให้ไง
อืมเปิดไฟเขียว
แต่แบบนี้ก็ได้ เราน่ะบางทีมันมีไฟแดงก็ต้องหยุดอันนี้เปิดไฟเขียวตลอดเลย
อันนี้เป็นกระโปรง
สีเหมือนพี่รองว่าสวยนะไม่ชอบเหรอสีออกสีอิฐน่ะผสมสีอิฐน่ะเออ ที่มันผสมสีอิฐเนี่ยเออก็สวยดี
นี่แหละสีสวย
ของของแบบของพี่รวมจะไม่เยอะอันนี้ของเจ้าเยอะสีส้มอุดมสม
มันจะมีมันจะมียืดอยู่ในตัวไงใช่ไหม
เออ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็สวยดี
เออสวยเด้อ
อืมลองดูซิมันเป็นผ้ายืด
สวยตัวนี้สวยเ
โอ้
เอ
พราะว่า
เลือก
อ
มันมีสีอื่น
ว่าถือค่ะย้อนว่า เอฟ ซี ไฮไลท์
หลายเติบ
แต่ว่าใส่อยู่เพราะว่า กางเกงตัวนั้นเอาไปใส่แต่ถ้ากระโปรง
อันน่ะมันสวยเด้อ
ฟังนะปุ๊เปลี่ยนใส่กางเกงแบบนี้ไปเลย
ปู เออน่ะเห็นไหมปู
สวยนะปุ๊ น่ารักดี
ถ้าถ้าเอาข้างในออกสวย
อ่ะหมุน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 
มันมันจะอันนี้
ลองหมุนดูสิหมุนเออนั่นแหละ
สวยสวยสวย
อืม
ตัวนี้แหละ
อืม <laughs> สุดยอด
อย่าเรียกยายฮันนี่นะ
อืม
อย่าเรียกยายฮัน
กินแดดได้ คือมันแดดไม่ร้อนได้
เออเหมือนยาฮันนี่จริงๆด้วย
บอกแล้วว่าอย่าเรียกยายฮันนี่
คนละไซส์กับยายฮันนี่นะ
อันนี้ก็เออใส่ใส่โทรศัพท์
บอกแล้วว่าอย่าเรียกยาย
ก็โอเคปุ๊ ใส่คู่กันเห็นไหม
เออเห็นไหมเข้ากันดีออก
โอเคแม่เท่าอย่าง
เออดูดีนะเนี่ยเหมือนจะไปงานวันเกิด ไอ้ท่านนายกเลยเนี่ย
โอ้ขนาดนั้น
ยกได้ล่ะ
แล้วก็แบบสวมพวกผ้าขาวม้าก็
ยกไหนยกได้ยกแก้วบ่
ยก <laughs> ยกแก้วชน
ใส่แล้ว
อ่ะสำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้กับน้องปุ๊ด้วยนะครับ